วิชาญน้อย ลูกธนบุรี ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านอีกคณะหนึ่งนะครับ
มีวิชาญ มาแสดง
วันนี้แต่งหล่อ
ผู้ชมอย่าได้แนง หน้านี้ เขาเรียกแสดงหน้าตา ดนตรี ดูแล้ว โอเค วันนี้มาแสดง ให้ท่านผู้ชม จะลอง ว่าชม โอเค แหม ร้องกลอนเลซะด้วย
เอาที่ยากๆเอาไว้ก่อน ง่ายๆไม่เอาหรอก
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขท่าน
มอมฉัน
สุรนาถพร้อมกับ ไอ้ข้าราชทหารเลว
ถวายบังคโล แม่นี่มาตั้งแต่เย็น โอ้โหมาหัวหน้ามาที่หลังที่หลังมาเราบอกกันบ้างนะ
ทำไม
ไอ้คนขับรถ ผมสิ มาบางแคนู่นมันบอกว่ามาอ่างทองนะอ่างทองมาถึงสิงห์บุรี มาถึงสิงห์บุรีต้องย้อนกลับมานี่โอ้โห มันขับรถจะไม่ให้มันขับอยู่แล้วใช่ มันพาไปสิงห์บุรีแล้วก็อ้อมมาถึงนี่มาตั้งแต่ตี 5
เขาทำเขาถูกแล้ว
ทำไมถูกยังไง
คนขับรถก็ต้องขับรถจริงไหมท่านประหลัด
พระเจ้าค่ะหลงไปสิงห์บุรีแล้วอ้อมมาอ่างทอง เขียวไอ้เด้มึง
เจริญสุขทำน้องหญิงของพี่เชิญประทับ ราชบุตรบางราย เป็นยังไงบ้างตั้งแต่พระน้องท่านได้มาเยือน
พระเจ้าค่ะ รู้สึกว่าเป็นเกียรติและดีใจอย่างยิ่งเพราะบ้านเมืองนี้อยู่แล้วมีความสุขซะจนจะไม่อยากกลับบ้านเมืองตัวเองซะแล้วพระเจ้าค่ะ
ไม่นึกว่าพระน้องท่านเนี่ยจะพกน้ำตาลมาเต็มปากเลยนะ
แหมผมฉันพูดจริงๆพระเจ้าค่ะพระองค์
นับตั้งแต่พี่ ได้เขียนสุพระราชสารตาไปถึงท่านสุรสิงห์จะทำการสู่ขอกนิษฐาของพี่ พี่ก็ต้องการสักหลัง ราชทูตไป พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า วันนั้นมาถึงวันนี้ จะมีศึกเหนือเสือใต้จาก
ได้ทรงโปรดพระยาค่ะได้ทรงโปรดบัดนี้กองทัพสุรสิงห์ประชิดหน้าด่านแตกแล้วพระยาค่ะ อ้าว เอ๊
ลิเกลงไหน โรงนั้น ทับบนปั๊บ กองทัพจะต้องมา มันถึงได้เป็นเรื่องของโบราณที่เขาพูดกันว่า ลิเกเนี่ยน้ำเน่า แล้วทำไมเราถึงจะทำให้ลิเกไม่เป็นน้ำเน่ากันล่ะ พระท่านอุปราช
ได้โปรดอนุญาตโทษพระพ้นเกล้า
เราควรจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
จะทำยังไงดีแล้วพระเจ้าค่ะ
อ้าว เวลาน้ำมันจะเน่า เราก็เอาสังส้มลงไปแฝงดิ
อ๋อเพิ่งรู้นี่ถ้าไม่พูดไม่รู้
มันก็จริงนะพระเจ้าค่ะ
นี่มาดินี่
มึงไม่มีนี่
มาเยอะแยะนี่ไม่ต้องแย่งเลยเนี่ย
มึงไม่ มีหน้าที่อยู่ตรงนี้แหมไอ้ที่ผายออกมาทำให้กูหมอง
เนี่ยลิเก
เมื่อกี้ ว่าอะไร
ว่าคำด่าคำ
ลิเกน้ำเน่า เอา
ลิเกไม่มีสกุลลุนชาติ
เป็นยังไงลิเกสกุล
ก็หมายความว่าลิเกต้องเป็นข้าขาสิแต่งเนื้อแต่งตัวเพชรแหวมแหมไอชิบหายไอชิบหาย
นี่ ไม่ใช่พระเอกนะมันก็จะมาขา
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็นพระเอกจะต้องฆ่าขาได้คนเดียว
อ๋อพระโจ๊กเนี่ยเป็นพระค้าขา
อะไรก็จะด่าได้
อ๋อเดี๋ยววันหลังจะเรียนขอเรียนรู้หน่อย
ได้
สอนว่างๆถ้าไม่มีงานอะโทรไปสอนมั่งนะ
ฮะ
เบอร์โทรไม่เคยติดสักทีโทร วันหนึ่ง10 กว่าเที่ยว
เธอไอ้ส้น
ไม่อยากจะรับโทรศัพท์ที่หลังเบอร์นี้ทำไมใช้ให้ขอนะขอเบอร์ไอ้ตองสี่ชอบ
หยุดพูดซะไอ้ส้นตีน
ทำไม เมื่อเดี๋ยวเมื่อกี้ยังข้องใจ
คนเขาโทรมาเขาคิดหมดมีมือเราพี่
นี่ก็โทรตั้งแต่ตี
ทะลึ่ง
3ยันตี 5
นี่กูจะให้เขาเรื่องแล้ว
อย่าเพิ่งเข้าสิ
มึงนี่ทะลึ่งจังเลยไม่รู้เป็นเจ้าเป็นนายสะกิดไอ้บ้าให้สะกิดเพียงคนเดียวนะจำไว้จำไว้ไม่ใช่มึง
โอ้โห อัพใครล่ะ
คนเดียวกูไม่บอก
ใคร เอาไม่บอกก็จะรู้นี่บอกให้ผู้ชมก็รู้ดิผู้ชมก็คิดมาก
อ่ะผู้ชมเขาคิดอยู่แล้วปล่อยเขาเถอะปล่อยเขาคิด
เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวนี้เหมือนเดิมไหม
ทะลึ่ง
เอ้าทำไมนี่ขาแข้งเนื้อตัวแต่แหมเดี๋ยวนี้ไม่ได้เจอกันนาน
หาแดกไม่ได้ใช่ไหม
ทำไม
ถึงยกมาหากูอ่ะ
เอ้าไปอยู่คณะอื่นมัน ไม่เหมือนกับหัวหน้านะไปอยู่คณะอื่นนะค่าตัวไม่แพงเหมือนวิชาญ พอเลิกเสร็จปุ๊บหัวหน้าใจดีพาไปเลี้ยงข้าวต้ม จะกินอะไรสั่งเต็มที่เพียบเลยหัวหน้าสั่งผักบุ้งผัดไฟแดงผักกระเฉดอย่างนี้ผัดผักรวมมิตรอย่างนี้ถามจริงๆกุ้งก็ไม่เคยที่จะสั่งมั่งเลยเหรอ ไปงานไหนงานนั้นสั่งแต่ผักแต่ผัก
เขาว่าผักเนี่ยสุขภาพดี
ดีถึงนี้รูปร่างอย่างนี้ไงล่ะ
อ้าวถ้ารูปร่างนี้แล้วไม่ใช่รูปร่างลิเกเหรอ
เอาก็รู้แล้วลิเก
กูไม่ใช่ไปแบกข้าวสารเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวแหมถ้ามาดูถูกแบกข้าวสารแล้วทุกวัน
แต่คืนเนี่ยเฮ้ยคืนเนี่ยกูไม่ให้มันกินข้าวต้มแล้ว
ฮะ จริงเปล่า
จริงกูให้มันกินอย่างอื่น
นี่อย่าลืมนะเห็นหลอกมากินงานแล้วบอกไม่ให้ไปกินข้าวต้ม
คืนเนี่ยมึงได้กินแน่
แน่ใจนะ
แล้วมึงอยากรู้กินอะไร
โอ้โหนี่
มึงจะไม่ถามกูเหรอ
ไม่ได้เจอวิชาญมาตั้งนานเคยเล่นกันอยู่กับแกหลอกประจำพอเลิกแล้วปุ้ยปุ้ยเดี๋ยวพี่จะพาไปกินข้าวต้มพอเลิกเสร็จวิชาญขับรถบืดเราต้องเก็บฉากเก็บอะไรแหมดูเสร็จคืนนี้นะ ถ้าเลิกปุ๊บเดี๋ยวเราต้องผูกขาติดกันไว้เลยนะ
เดี๋ยว
ทำไม
ที่มึงพูด อะไรเนี่ยพูดมาหมดแล้วให้กับท่านผู้ชมรู้ว่าแหมเลิกปั๊บจะต้องเก็บจบเก็บฉาก
ทำไม ทำไม เอ้าทำไมอ่ะมาเย็นหัวหน้ามาขึ้นหรือเปล่า
เห็นรู้จะบอกให้ว่ามึงเก็บฉากแล้วมึงได้สองต่อไหมไอ้ปุ้ย
ในลอยกระทงธรรมดาเข้าใจ
กูถามว่าได้สองต่อไหม
สองต่อสองต่อธรรมดาเนี่ย
มึงอย่าพูดเฉยไฉสิกูถามอะไรมึงจะตอบไปงั้น
สองต่อ
มึงจะได้ ใช่ไหม
สองต่อ
แล้วมึงอยากรู้ไหมว่ากูจะพามวยกินอะไรหรือมึงตกท้องช้างอย่างนี้แล้วมึงจะเล่นพาได้ยังไง
อะไรหัวหน้าไม่ส่งล่ะ
อ้าวกูก็ส่งแล้วมึงจะพามึงก็ไปพูดนั่นน่ะอันนั้นตกท้องช้างพอดี
ทีหลังอย่าเถียงนะ
จริงว่ะ
อย่าเถียงอย่าเถียง
จริงกูนี่ไม่น่าเถียงมึงเลย
หัดรู้ซะบ้างเวลาผมพูด หยอดหน่อยหยอด
อ๋อ
แหมหยอดจนเคยมั้งเนี่ย
หยอดแบบนี้
อุ้ย
ใช่ไหม
แหม ดูสิเนี่ยทีนี้หน้าตาตึงนะ
มึงไม่ต้องว่า
ทำไมเดี๋ยวจะแหมพอพูดถึงเรื่อง
สรุปว่าที่กูหยอดนี่นะนี่ปอบไปแล้วนะหายไปแล้วเนี่ย
ทำไม
หายไปแล้วนะ
อะไรหาย
ก็พูดแบบ
ก็ย้อนใหม่แต่ย้อนใหม่
เล่นลิเกช้าไม่ชอบ
เอาทอลิเกไว
ใช่
รุ่นนี้ยังไวอยู่เหรอ
เข้ามา
รุ่นนี้ไวโอ้โหถ้ารุ่นนี้ไวถ้ารุ่นผมไม่อย่างนี้แล้วโอ้โห
โอ้
ทำไม
มึงจำไว้นะ
ทำไมจำ
ลิเกเนี่ยเขาบอกว่าแก่แล้วอย่าแก่เลย
เอา
จริงไหม
นี่ไม่แก่
คนแก่เนี่ยมันต้องอย่างกูงี้เว้ย
ทำไม
ไม่ใช่ว่ามันแก่แล้วแก่เลยโอ้โหใช่ไหมครับท่านผู้ชมใช่ไหมครับ
อ้าวเล่นแหมเล่นมุกโอ้โห แหมเล่นมุก
มุกเฮียอะไร
เอาเข้าเรื่องเถอะเข้าเรื่องเดี๋ยวถามหน่อยเมื่อกี้บอกลิเกอะไรน้ำเน่านะ
เอาแล้วไม่เล่นมึงแล้วกูเล่นเกม
เอาทำไมไม่เล่นนะ
พระน้องท่านกูไม่ชอบเล่นแล้ว
เอาไม่เล่นคุณดูจะรู้เหรอ
คนดูนะเขารู้กูทะลุบอกมาแล้วว่ากูยังไง
เอาเล่นไป
ท่านอุปราช รับด้วยเกล้าพระเจ้า